มาจ้ามื้อนี้ติ๊บสาวอีสานสิพามาย่างมาล้างปลาหมึก กับล้างกุ้งจ้า มื้อเช้าไปตลาดมาจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ สินึ่งปลาหมึกสินึ่งกุ้งเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ปูน้ำจ้ะไปตลาดมื้อเช้านี่ ตั้งใจไปซื้อมาเฮ็ดคลิปเลยจ้ะ มาล้างกุ้งจ้า สวัสดีจ้า ติ๊บสาวอีสานพากินจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับปูจ้า แล้วก็กับกุ้ง ปลาหมึกจ้า มาเฮามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยจ้า พริกสดเฮาก็ไปปั่นใส่ กระเทียมแล้วเนาะจ้ารากผักชีแล้ว แล้วก็มาปรุงกันเลยเนาะ น้ำมะนาว คุณชูค่ะ มาใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยเนาะจ้ะ หน่อยนึงจ้ะ น้ำตาลปี๊บ ไม่ต้องตวงจ้ะซิมมาเลย น้ำปลา แซ่บมาเนาะ ชิมได้รสชาติแล้วเราก็มาใส่ถั่วตัดเนาะจ้ะมื้อนี้จะใส่ถั่วตัดจ้ะ ใส่ถั่วตัดจ้า นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันนะจ๊ะเนาะไป